สวัสดีท่านผู้ชม นี่ก็อยู่ป่าถั่วพี่น้อง ถั่วที่เราปลูกไว้ ตั้งหมาก ป่าถั่วอยู่ป่าถั่ว มาเก็บถั่วมาเนี่ย เก็บถั่วไปพัดพี่น้อง กำลังเริ่มกำลังเริ่มหมากท่านผู้ชม เอาถั่วไปพัดก่อน โอ้ตัวยาวๆเลยท่านผู้ชมไป ว้าแมนเบิดอันนี้ ตอนนี้มาเก็บถั่วนี่ครับ ไปพัดกิน อ่ะมันมาเก็บถั่วปะ เก็บถั่วไปพัดท่านผู้ชม กินพัดถั่วมันนี่ฮะ กินพัดถั่วกินพัดถั่ว กินผัดถั่ว โอ้อยู่ในดินเลย มากลายเก็บสนิทพอพี่น้อง ต้องเก็บลายเก็บลายกินบ่เบิด ให้เบิ่ง ให้เบิ่งถั่วที่ปลูกไว้ เต็มเลย มันจะถั่ว โอ้ มันก็ถั่ว ถั่วพัดถั่วมาเนี่ย กำลังหมาก กำลังหมากเต็มเลย หมากเต็มเลยพี่น้อง หมากน้อยหมากน้อยๆเต็มเลย ปลอดสารปลอดสาร ถั่วปลอดสารพี่น้อง อืมเออหมากเต็มเลยคุณก็ได้ อืม มีแต่ถั่วทั้งนั้นนี่มันทันใหญ่ อีกสองมื้อ วันสองวันเต็มเลยนี่ ถั่วมันใหญ่ไว ถั่วปี ถั่วปีก็มี เต็มเลย แก่เบิดถั่วปีพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง